สวัสดีครับ ท่านผู้ฟัง และท่านผู้ชม วี พี ดี ที่บันทึก และอัปโหลดขึ้น YouTube วิดีโอชุดนี้ รู้สึกว่าจะเป็นชุด ที่สิบละมั้ง นะครับที่ บันทึก แล้วก็อัปโหลดขึ้น YouTube นะครับ บางครั้งนะครับการบันทึกเสียงอาจจะไม่ ดีเท่าที่ควร ก็พยายาม ปรับปรุง แก้ไข เพราะบางทีการถ่ายทำ จากเครื่องโน้ตบุ๊ก บางทีความไวไม่พอคือพิกเซลไม่ไม่ไม่พอ นะครับบางทีก็เวลาเราขยับ ภาพบางที การเคลื่อนไหวก็จะ เป็นภาพเบลอๆเพราะฉะนั้นในการบันทึกก็จะพยายามที่ ไม่ไม่ไม่ค่อยขยับ มากมาย เท่าไหร่ นะครับ ก็เพื่ออัปโหลดขึ้น YouTube ฝากไว้ในโลกออนไลน์ นะครับหลายท่านก็ได้เข้ามาดู บอกไปนะครับได้เข้ามาดูที่ ที่ YouTube หลังจากคุยเรื่องเฉียดตายหนึ่ง สอง สาม นะครับแล้วก็พูดถึง กฎระเบียบต่างๆของบริษัท นะครับ ในช่วงนี้ ก็จะมาพูดถึงว่า สมัยแต่ก่อน เมื่อคราวคุณ คุณพ่อคุณแม่เนาะคุณปู่คุณย่าตายาย ใช้ชีวิตมา คือย้อนไปสัก ห้าสิบปี นะครับให้หลัง นะครับ ช่วงนั้นยังไม่มีไฟฟ้าใช้ มีเฉพาะในส่วนตัวจังหวัดตัวอำเภออะไรประมาณนี้แต่พูดถึงว่าหมู่บ้านเนี่ยไม่ไม่มีอยู่แล้วนะครับ สี่ สี่สิบกว่าปีนะยังจำได้เพราะว่าผมตอนนี้อายุห้าสิบปี ขณะที่บันทึกนะครับ ก็เมื่อช่วง สี่สิบห้าปีเนี่ยตอนนั้นก็อายุน่าจะได้ห้า ห้าขวบนะ ห้าขวบหกขวบนี่ก็จำจำจำเรื่องราวได้ได้มั่งแล้ว เอ่อ ช่วงก่อนนี้จะใช้แสงสว่างกลางคืน นะครับกลางคืนนี้ใช้ใช้ตะเกียงนะตะเกียงก็คือ เอ่อใช้ก๊าซนะครับก๊าซน้ำมันก๊าซนั่นนะเป็นน้ำมัน นะครับมาเติมแล้วก็ทำไส้ ไส้ตะเกียง เอาเป็นพวกผ้าห่มเก่าๆนะครับเพื่อจุดนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นนะฮะก็เป็นกระบอง กระบองก็คือ การผลิต จะเอาเป็นขี้ยางขี้ขี้ไม้ไม้บางชนิดนี้นะฮะเราเอาไม้เอาเอามีดไปไปไปสับ นะฮะมันก็จะมียางไหลออกมา พอไหลออกมาปุ๊บเนี่ย ก็จะเอาในส่วนตรงนั้นอ่ะ มาทำกระบวนการแล้วก็เอาเป็น อะไรห่อ ห่อเสร็จก็เอามาจุดจุดไฟนะฮะก็จะมีติดไฟติดไฟคือให้แสงสว่างเวลากลางคืน นะครับเอิ้นไม้ไม้ไต่เนาะไม้ไต่ หลังจากนั้นเราก็ เป็นตะเกียง ก็คือที่พูดไปแล้วก็คือน้ำมัน เย็นๆเนี้ยเด็กรุ่นสมัยนู้น ก็ไป ซื้อน้ำมัน ซื้อน้ำมันจากเจ๊ก เจ๊กก็หมายความว่าร้านค้าที่เขาทำการขายเล็กๆน้อยๆนะฮะ เขาเรียกว่าเจ๊กส่วนมากก็จะเมื่อก่อนจะเป็นเจ๊กจริงๆเจ๊กคือคนจีนที่มาสมัยก่อน แต่ถ้าเป็นคนไทยอีสาน ค้าขายก็เรียกเจ๊กเหมือนกันเออจะเป็นประมาณนั้นนะครับสมัยก่อนนะนะก็เย็นๆนี้ก็จะพ่อแม่จะให้ตังค์ ไปซื้อ น้ำมัน นะครับบางทีอ่าทีละบาทนี่แหละนะจำได้บาทสองบาทนี่นะหนึ่งบาทสองบาทห้าสิบตังค์มีเปล่าผมจำไม่ได้มีตอนนี้ เออต้องเอาน้ำมันมาจุด นะครับแล้วก็คือกลางคืนนี้ก็ต้องต้องจุดเพราะว่า แสงสว่างเมื่อมืดเนี่ย คือรุ่นพูดถึงว่าไฟฟ้าไม่มีนะ ช่วงช่วงช่วงนั้นนะเออก็ก็อยู่กันได้นะข้าวสมัยนู้นก็คือ ต้องไปปักดำดำนาแล้วก็โรงสีไม่มีนะช่วงช่วงนู้นจริงๆอ่ะเออต้องต้องตำข้าวเนาะ ตำเข่าตำเตาตำเราฟัดเข่าใส่เข่าเพื่อจะได้หุงนะก็ค่อนข้างลำบากนะ ก็เลยฝากไว้เป็นข้อคิดผู้ที่เกิดได้ในรุ่นนะครับมา ฟังใน YouTube ในช่วงนี้นะครับก็จะได้รู้ว่าช่วงก่อนพุ่นอีหลี ปู่สังกษายายสังกสีปู่ย่าตายายที่เลี้ยงเฮามาตั้งแต่สมัยพุ่นก็ค่อนข้างลำบาก เพราะนั้นนะครับผู้ที่เกิดได้ในรุ่นคือมือนี้อาจจะ มีความสุขสบาย เหตุการณ์เหตุงานก็มีการมีงานเหตุมีเงินทองได้ใช้จ่ายได้ซื้อ เสื้อผ้าใหม่ๆใส่ จะกินหยังก็ได้กิน นะครับเป็นช่วงสมัยใช้เงิน แต่ให้ย้อนถึงว่าพ่อแม่ที่เลี้ยงมาสมัยก่อนพุ่น ลำบากสากรรมอีหลีนะครับเพราะนั้นเฮาอยู่ในจุดนี้เฮาก็มีเวลากลับไปทดแทนพระคุณพ่อแม่ ลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายการทำบุญทำทานนำนำของเนาะ นะครับก็ฝากไว้สำหรับหลายๆคนที่เขามาเบิ่ง YouTube ของ เบิร์ดบางแค หรือว่าประสาน โคษานะครับก็สิลงในสื่อประสาน โคษาและเบิร์ดบางแคนำพร้อมเนาะ ช่วงนี้ก็หกนาทีเศษๆนะครับการบันทึกผมสิบ่ให้มันถึงสิบนาทีหรือเลทสิบนาทีมันอัปโหลดยาก ก็เลยก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับก็เฮ็ดไว้บันทึกในโลกออนไลน์เนาะ สำหรับช่วงนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวพบพ้อกันในในแท็กใหม่ในนั้นใหม่ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามกับเบิร์ดบางแคนะครับบางเมื่อบางเทื่อก็สิเว้าในเรื่องขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของไทยอีสานนะครับความเป็นมาของอันนั้นอันนี้ ก็สิสรรหามาเว้าฝากไว้ใน โลกออนไลน์นะครับช่วงนี้หกนาทีเศษแล้วเด้ เอาส่ำนี้ก่อนถ้าหลายเกินคนก็บ่อยากเบิ่งเนาะบ่อยากบ่อยากคลิกเข้ามาเบิ่ง เพื่อได้เห็นหน้าเห็นตากันทั้งพี่น้องทั้งอุดรก็ดีทั้งหม่องใดหลายบ่อนที่รู้จัก กับ เจ้าของเองกับผู้ขานี่เนาะ เออก็สิได้เข้ามาเบิ่งได้เห็นหน้าเห็นตากันว่าโอ้ยังอยู่สบายดีอยู่อ่าจังซั่นจังซี้เนาะอืมอ่ะส่ำนี้ก่อนช่วงหน้าพ้อกันใหม่ บ๊ายบาย